ครับผมวันนี้หลังจบเกมปากน้ำโพเปิดบ้านรับเกษตรศาสตร์ วันนี้ก็อยากจะถามอาจารย์ความรู้สึกหลังเกมครับอาจารย์รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ ยังบอกก็มันก็มีความสุขเพราะแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ต้องต้องต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่เรากดดันนะครับในความที่กดดันคือเราเราไม่ได้กลัวว่าใครจะมาแซงอะไรเป็นความกดดันที่แรกๆเราก็ไปแพ้เข้ามา แล้วตอนนี้ก็คะแนนทุกทีมมันก็เริ่มจี้เรามาสี่แต้มเหลือแค่สี่แต้มอันดับสองเนี่ยเกษตรเนี่ยแล้วก็อันดับสามก็คือคริสเตียนห่างเราแค่ห้าแต้มถ้าเราพลาดเนี่ยมันมันห่างแต้มเดียว อะไรลักษณะเนี้ยมันก็ความกดดันมันจะถาโถมเข้าสู่เด็กและทีมงาน
ครับผม
แต่นี้แต่เมื่อเราได้สามแต้มทุกอย่างมันก็คือ ก็เหมือนยืนยันว่าทีมเราเล่นมาเกือบหมดสองเลกเนี่ย เราเคยแพ้ใครเราก็สามารถกลับมาคืนได้นะทีมไหนที่เราเคยชนะเราก็สามารถเก็บชัยชนะได้แต่ก็มีบ้างที่เราเคยชนะเขาแต่กลับมาแพ้ก็มีเล็กๆน้อยๆเป็นธรรมชาติของฟุตบอล
ครับผม
นะครับก็ฝากแฟนคลับเรา ตามเชียร์เราถึงที่สุดนะครับไม่ว่าจะไปสี่แมตช์สุดท้ายมันจะได้แล้วหรือไม่ได้แล้วแล้วเป็นไปไม่แน่แมตช์สุดท้ายเราอาจจะได้ฉลองแชมป์ที่นี่ก็ได้นะครับถ้ามันเป็นไปได้ถ้าคะแนนเรามันขาดก็เหลืออีกแมตช์สองนัดนัดสองนัดแต่ถ้าเราคะแนนขาดอะไรก็ไม่แน่เกิดขึ้นแล้วอาจจะได้ฉลองแชมป์ในบ้านเราก็ได้นะครับ
ผม ครับผม
เพราะนั้นก็ต้องฝากแฟนคลับตามเชียร์นะครับไปกรุงเทพไงก็ถึงจะได้แชมป์ได้อะไรก็ตามกันตลอดนะครับกำลังใจเด็กเพราะไอ้เด็กที่ยังไม่ได้ลงมันก็ต้องการกำลังใจตอนนั้นหลายๆคน มันก็เริ่มฝ่อว่าเอ๊ะผมไม่ได้ลงก็พยายามกระตุ้นกันนะครับซึ่งตอนนี้เด็กก็เข้าใจแล้วทุกอย่างว่าต้องหมุนกัน rotation เดี๋ยวคุณต้องมีโอกาสนะครับก็ฝากแฟนคลับตามเชียร์กันตลอดเวลานะครับพวกผมทีมงานและก็นักฟุตบอลรับรองเต็มที่นะครับตามแพ้ชนะไงก็เชียร์ให้เต็มที่นะครับขอให้สนุกกับเกมเราจบจบแค่นั้นนะครับขอบคุณครับ
เต็มที่ครับ ครับผม